จ้าสวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้กะ มาคือเก่าค่ะมาซิดเบ็ดพี่น้องแก้มือไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าสิได้ปลาค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ได้แล้วค่ะสองตัวค่ะพี่น้อง เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมค่ะ วันนี้มาหางหอด <laughs> คิดว่าปลามันสิขอนอยู่ทางพี่ค่ะ จะใจเบิ่งค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ส่วนใหญ่จะสิซิดอยู่ฝั่งพูนค่ะฝั่งทางพูนค่ะ แต่มื้อนี้มาทางนี้ค่ะ ฝั่งตรงข้าม บรรยากาศก็ดีค่ะ15องศาป่ามันหนาวโอ้เบ็ดเบ็ดเบ็ดสิลม ยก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 ลมแล้วค่ะลมแล้วลมแล้วโอ้ยขาบแต่เงีย ขาบแต่เงียตายแล้วก็บ่มากินค่ะเดี๋ยวจะขอเปลี่ยนเงียก็ได้ค่ะพี่น้องกลับมาค่ะ เปลี่ยนเงียแล้วเปลี่ยนเงียแล้ว รอลุ้นค่ะ มันก็บ่คาบลึดให้จ้าแหม แต่มื้อนี้คือทรงคือ อันว่านเงียเอาอันเพิ่นเอิ้นหยังค่ะเอาห้ำอะประมาณบ่ทันได้ฮอด5นาทีค่ะหย่อนเบ็ดลงมันกินค่ะ รอลุ้นค่ะรอลุ้นอีก รอลุ้นรอลุ้นพี่น้องเห็นบ่ค่ะสีส้มๆ มาหยอกแต่แง่ค่ะ เป็นตาปลาอยู่ดีดีค่ะมันมีกิ่งไม้กิ่งหยังไหมคะพี่น้อง วันนี้มีเวลาถึง 19 นาฬิกาค่ะสิลงไปตอนนี้ บ่าย 3ค่ะพี่น้อง อันนี้ชายเดี่ยวแต่ก็มีหมู่ค่ะอ่ะตอดแล้วค่ะตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จะยกเบิ่ง โอ้ย ขาบเงียตายอีกแล้วค่ะ ขาบแต่เงียคน ป่าอีหยังก็อยากเห็นตัวแท้ เปลี่ยนเงียอีกก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาพอกันเด้อค่ะมาลุ้นกันว่าจะสิได้ ปลาตัวใหญ่บ่ค่ะมื้อนี้มาลุ้นกันค่ะ ไปอีกแล้วค่ะไปอีกแล้ว เดี๋ยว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 โอ้ยมากินมากินจะได้ยกโชว์ มาหยอกแต่เงียกันค่ะ มันเกี่ยงหรอบ่ เปลี่ยนเงียก่อนค่ะพี่น้อง ถ้ามาลุ้นกันไหมค่ะถ้ามาลุ้นกัน ซิดมือเดียวบ่เป็นท่าค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ รอลุ้นรอลุ้น เปลี่ยนเงียแล้วค่ะ ก็บ่คาบลึดให้แน่เนาะก็มาตรวจแต่ก็ยังดีค่ะ มีเพื่อนเป็นปลา คันบ่ตรวจนี่บ่ม่วนค่ะ กินบ่กินบ่สนค่ะว่าแต่มันมาตอดเหยื่อก็ภูมิใจค่ะพี่น้อง <laughs> ลุ้นคักก็อีหยังค่ะ รอลุ้นรอลุ้น เสียงนกธรรมชาติค่ะ ริมห้วย ห้วยกว้างอยู่ค่ะพี่น้องบ้านเฮาก็สิเป็นบึงเนาะค่ะ เอาเบิ่งใจกันที่มันสิเขาค่ะ มาเด้อพี่น้องมาสีดเบ็ดเป็นหมู่จานเนี่ยอยากได้ปลาตัวใหญ่สิได้บ่คะมื้อนี้ เบ็ดดวงน้อยๆค่ะเสียบเหยื่อก็ยาก ลุ้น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  ไปทั้งขางเป็นยิงจังสันเบ็ดจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันเด้อค่ะ เอาไปใส่แล้วหางเบ็ด <laughs> ขีดทักแท้คุ้ม งัดไหลาย เดี๋ยวกลับมาค่ะแต่มาเบิ่งว่าจ่าสิได้ปลาจากตัวมื้อนี้พี่น้อง บ่มีหอดหม่องว่างเบ็ด แดดดีค่ะแดดดีพี่น้องมาเด้อสิเบ็ดค่ะสิเบ็ดต่างแดน แก่มือแก่มือโอ้โอ้ตอดตอดแล้วค่ะตอดแล้วตอดแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้าได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้วพี่น้องจ้าโอ้โอ้โอ้หลุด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  <laughs> พี่น้องค่ะ ได้แล้วค่ะโอ้ย ท่านเป็นบ้านเท่ากับปลาขาวค่ะพี่น้องได้แล้วค่ะตัวที่สามค่ะพี่น้อง สิให้เบิ้งค่ะ ใครอยู่ห้ามอยู่ค่ะห้ามอยู่ ห้ามอยู่ห้ามอยู่โอ้ยเดี๋ยวกลับมาค่ะเดี๋ยวกลับมา ลุ้นกันอีกค่ะ จ้าพี่น้อง ปลาใหญ่ดึงเบ็ดซี่เทือเบ็ดขาดซี่ดวงค่ะพี่น้องบ่ทันได้ดึงขึ้นจากเทืออยู่ค่ะ แต่ตุลูกออดมื้อนี้ก็แล้วแรงอยู่ค่ะพี่น้อง แก่มือก็ถือว่ามานอยู่ค่ะตะเวนคอยแล้วค่ะตะเวนคอยแล้ว หมู่เขาเจ้ากลับเบิดแล้วค่ะ เหลือจ้าคนเดียวต้นโปนอยู่ค่ะแน่นอน ตะเวนค่ำคอยแล้วค่ะ ดึงบ่ขึ้นค่ะเบ็ดขาดก่อน เบ็ดดวงน้อย ปลาตัวใหญ่ก็เบ็ด คันเอาดวงใหญ่ลงมันก็บ่มากินค่ะ เอาใจยากมันจะเซเบิ่งตัวปลา แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง เบิ่งตัวปลาค่ะพี่น้อง เหลียวเลี้ยงค่ะมื้อนี้เห็นไหมคะ บ่ได้ปนค่ะได้แกงอยู่ค่ะ ได้แต่ลูกออด จ้ามื้อนี้ก็ฝากไว้เนาะค่ะ ฝากไว้แก่แบะแก่มือสิบเบ็ดค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่ค่ะบ่ได้ตัวใหญ่ก็ซ้ำมันค่ะตัวน้อยก็ได้แกงอยู่ รุ่นอีกจักตัวจั่งสิได้บ่ค่ะบางใดก็ ลูดค่ะดึงบ่ขึ้นลูดก่อนค่ะพี่น้อง ปลาใหญ่คักค่ะมื้อนี้หมานอยู่หมานอยู่ค่ะหากบ่ได้ตัวใหญ่ <laughs> วาสนาปลาตัวน้อยเนาะค่ะ บ่เป็นหยังค่ะมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ เก่งเนาะค่ะฝึกไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามแม่จ๋าในเด้อค่ะสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้กับอันคลิปสิดเบ็ดคือเก่าเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้แน่ค่ะ กำลังต้องการซับซับซับค่ะพี่น้อง อันช่วงนี้จะอาจสิยุ่งจะสิไปหาซาแน่เด้อค่ะแต่ช้าๆได้พระเล่มงามเนาะค่ะ ไผบ่ทันได้จะบ่ทันได้เป็นหมู่จะก็สิติดตามให้เนาะค่ะ ซาแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยค่ะช่วงนี้ยุ่งค่ะ ยากนำสิเบ็ดเพิ่นว่านะคะ จ้าไว้ส่ำนี้ค่ะเดี๋ยวสิได้เข้าบ้านแล้วค่ะค่ำแล้วค่ำแล้วพี่น้องต้องกลับก่อน1 ทุ่มค่ะ6:30แล้วค่ะ จะได้เก็บเบ็ดกลับบ้านค่ะเอามาพอกัน ในคลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ